ครับบรรยากาศ แล้วก็ แล้วเราก็จะกลับกันละ นี่ครับบรรยากาศ โย่สวัสดีครับทุกคนตอนนี้เราอยู่ในช่อง Kung Chanel เที่ยวแหลกนะครับวันนี้จะพาไปคาเฟ่มานาเด้อนะครับผม อยู่ที่อุบลราชธานีนะครับ ก็เวลาตอนนี้ก็เป็นเวลา บ่าย 3ครับผมแดดร้อนนะครับแดดจ้าเลย ก็วันว่างๆครับผม วันหยุดวันนี้ก็เดี๋ยวไปเจอกันครับผม ตอนนี้เรามาถึงทุ่งศรีเมืองแล้วนะครับ นี่ครับผมทุ่งศรีเมืองก็ตรงเป็นแยกทุ่งศรีเมืองนะครับ บรรยากาศก็รถติดนะครับบ่าย 3กำลังเลิกเรียน ครับทุกคนตอนนี้เรากำลังผ่านวงเวียนนะครับวงเวียนที่จังหวัดอุบลนะครับผมที่มีอุโมงค์ลอดข้างใต้นะครับแต่เราต้องระวังทางซ้ายนะครับเพราะว่า เขาไม่หยุดให้เรานะครับปกติต้องหยุดให้เราแต่ก็ไม่ใช่หรือเราต้องหยุดให้เขาผมก็งงสับสน เพราะว่าวงเวียนนี้งงมากเลยนะครับ ต้องระวังรถเบี่ยงด้วยนะครับจะโดนเบียดหลายรอบแล้ว ทั้งหน้าและหลังนะครับตอนนี้เรากำลังโดนเบียดข้างนะครับ แล้วโดนเบียดไปแล้วนะครับผมนี่ใครมาอุบลต้องระวังเส้นนี้นะครับผมแล้วก็ต้องรีบเลี้ยวซ้ายให้มันเร็วๆนะครับเพราะว่าเราอาจจะโดนปาดได้นี่ครับคือเส้นทางมาอุบลนะครับผมแล้วก็เจอกันครับออกจากเมืองแล้วนะครับนี่คือประตูหลักเมืองของอุบลนะครับทางเข้าหลังจากเข้ามาจากเขื่องอันนี้เรากำลังจะไปถึงเขื่องในนะครับลืมบอกเพื่อนๆนะครับมานาเด้ออยู่อำเภอเขื่องในจังหวัดอุบลนะครับผมก็ออกเดินทางต่อครับห่าววาบแล้วครับผมตอนนี้เราอยู่ที่มานาเด้อเรียบร้อยแล้วนะครับนี่ครับผมเพิ่งจอดรถตะกี้นี่เองนี่ครับบรรยากาศณตอนนี้นี่ครับมานาเด้อที่อำเภอเขื่องในจังหวัดอุบลราชธานีนะครับ ก็เดี๋ยวพาไปชมบรรยากาศครับแล้วเราเข้ามาในร้านแล้วนะครับผม นี่คือบรรยากาศข้างในนะครับเราสั่งอาหารไปเรียบร้อยแล้วนะครับ นี่ ครับบรรยากาศ แล้วก็มีเค้กด้วยนะครับ นี่ครับเคาน์เตอร์ ก็ออกไปเจอกันข้างนอกครับ ครับผมตอนนี้อาหารก็มาเรียบร้อยแล้วนะครับผมนี่ครับ แล้วก็ น้ำสองแก้วครับ นะครับผมสุกี้แล้วก็ยำนะครับผม นี่บรรยากาศก็ดีนะครับผมแต่ก็คนไม่เยอะเท่าไหร่ ออกมาจากห้องนะครับผม นี่คือวิวนะครับตอนประมาณ 5:14:45นะครับ เขียวข้าวกำลังเขียวชอุ่มเลยนะครับผม นี่คือมานาเด้อนะครับ อยู่ ติดกับพระใหญ่นะครับถ้ามองไปจะเห็นหลังพระใหญ่นะครับที่เขื่องในนะครับ นี่ครับบรรยากาศ เรามาช้าครับผม ทำงานเสร็จ ก็มาเลยนี่ครับบรรยากาศ ใครจะผ่านมาทางนี้ถ้ามาจากยโสก็จะอยู่ขวามือนะครับ ถ้ามาจากในเมืองอุบลก็จะอยู่ ซ้ายมือนะครับนี่ครับบรรยากาศ นี่ธรรมชาติสุดๆเลยนะครับ มีหอยเชอรี่ด้วย ไข่หอยเชอรี่นี่ครับผม บรรยากาศ ที่ผมบอกถ้ามาจากอุบลจะอยู่ซ้ายมือนะครับ ถ้ามาจากยโสอยู่ขวามือนะครับ บรรยากาศ ร้านณตอนนี้นะครับใกล้จะ6 โมงแล้วครับผมแต่เราก็จะกลับกันละ นี่ครับบรรยากาศเป็นทางนะครับ ในกระท่อมเขียวชอุ่มเลยนะครับ ข้าวตอนนี้ ที่เห็นเขียวๆนี่คือข้าวนะครับไม่ใช่หญ้า สุดลูกหูลูกตาเลยครับ บรรยากาศชิวๆนะครับ โยครับเพื่อนๆตอนนี้เราออกมาจากร้านเรียบร้อยแล้วนะครับ เรากำลังจะกลับแล้วนะครับทริปนี้ไม่มีอะไรมากครับ ผมมาพักผ่อนชิวๆก่อนที่เราจะไปเชียงใหม่กันนะครับผมแล้วจะไปถึงเชียงใหม่เมื่อไหร่ค่อยว่ากันนะครับผมส่วนวันนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับ Kung Chanel เที่ยวแหลกนะครับ อาจจะหายไปหลายเดือนหน่อย แต่กลับมาในคลิปเยอะแน่นอนครับผมรอติดตามนะครับ ขอบคุณมากๆครับ
ครับผมทั้งหมด ก็คือบล็อกของวันนี้นะครับผม นี่คือที่เราไปตะลุยกันมานะครับ อันนี้บรรยากาศร้านนะครับผม ใครผ่านไปผ่านมาแวะได้นะครับ อยู่ที่อำเภอเขื่องในจังหวัดอุบลราชธานีครับทริปต่อไปเราจะไปไหนติดตามชมด้วยนะครับ ขอบคุณครับ